ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาราจูกุครับ แต่ว่าในซอยที่วัยรุ่นเขาเดินเดินกัน แต่ว่าลองดูในซอย จะเดินเข้าไปไหวไหมวะเดี๋ยวลองไปสักนิดนึงแล้วกัน ดูคนซะก่อนเป็นแสนแต่วัยรุ่นแน่นวัยรุ่นแน่นมาก